เชื่อไหมคะว่า อาหารชนิดนี้เป็นอาหารเลิศรสเลยค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษ สมัยพุทธกาลค่ะ หลายๆคนวัยรุ่นนะคะ อาจจะยังไม่ทราบดีเหมือนกันนะคะว่าทำไมเอ๊ะกินไปได้กินไปได้ยังไง เราต้องกินค่ะ กินเพื่อให้มีชีวิตอยู่ ณ เวลานั้นเซเว่นไม่มี ไม่มีเซเว่น ไม่มีตลาด ไม่มีแม้กระทั่งรถเดินรถผ่านก็ไม่มีค่ะ นี่ค่ะ การสัญจรการคมนาคมนี่ไม่มี ไม่ ไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้จริงๆค่ะ ชาวบ้านเขาอยู่ในป่า จำเป็นจะต้องประทังชีวิตด้วยการหา ไข่จักจั่น เขามีวิธีการพากินไข่จักจั่นค่ะ แล้วก็บางทีก็ต้องดูดีๆนะคะ เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เอามากินไม่ได้ก็คือเดียก เดียกก็คือจะไปเกาะอยู่ตาม อะไรนะคะ ตาม เกาะกินเลือดของควายของวัวค่ะ และทีนี้ก็จะอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตุ้ม ตุ้มที่เขาบอกว่าสาวๆบางคนนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆก็คืออยากจะให้หน้าอกตัวเองมีหน้าอกนะคะ ก็เลยเอาตุ้มนะคะ ที่มันจะคล้ายๆกับ ไข่จักจั่นค่ะ เอามากัดที่หน้าอกของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น เพี้ยที่เกาะอยู่ตาม ที่ ใบผัก ต่างๆ ตรงนั้นก็กินไม่ได้นะคะ แต่นี่ค่ะ เป็นตัวที่กินได้ค่ะ พ่อแม่บรรพบุรุษของครูกุ๊กพากินค่ะ ก็เลยบอกว่า นี่ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยประทังชีวิตของเรามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อืม เห็นไหมคะ อย่างแซ่บเลยค่ะ ถ้าเป็นอะไรนะคะ หรือว่ากินไม่ได้ บรรพบุรุษของเราน่ะ ไม่ ไม่มีชีวิตอยู่มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ ใครไม่เคยลอง หรือว่าอยากจะลอง ไม่ต้องกลัวค่ะ ลองได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ขนมก็หาไม่มีนะคะ มีไข่จักจั่นกินเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ แม้แต่ข้าวเนี่ยก็ยังหายากเลยนะ